สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะเอาคำถามนะฮะที่มีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทั้งหลายนะฮะไลน์เข้ามาถามผม นะผมก็ ข้ามคำถามดีๆเหล่านี้ไปค่อนข้างเยอะนะก็หลังจากนี้ผมพยายามจะเอาคำถามที่คิดว่ามีประโยชน์ นะเอามาทำเป็นคลิปให้ฟังกันนะครับ วันนี้นะครับก็มีคำถามเข้ามาว่าเนี่ย แบงค์บอกว่าติดแท็กซิ่งกู้ไม่ผ่าน นะฮะผมก็งงคืออะไรวะแท็กซิ่ง แท็กซี่เหรอ <laughs> ขับแท็กซี่หรือเปล่า แท็กซิ่ง ก็งงก็ไปสอบถามพรรคพวกที่อยู่ในแบงค์คืออะไรวะพี่แท็กซิ่งแบงค์เขาเขาก็ไม่รู้นะ เขาเขาก็ไม่รู้ผมก็พยายามไปค้นค้นคว้าหาข้อมูลมาอ๋อ คือติดแท็กซิ่งที่เขาพูดพูดกันอยู่แท็กซิ่งแท็กซิ่งเนี่ยจริงๆในภาษาอังกฤษเนี่ยมันอ่านว่า tracing นะฮะ T R A C I N G นะฮะ tracing นะคืออะไร นะ แต่คือชื่อคลิปผมอะจะเป็นต้องเขียนว่า taxing เพราะไม่งั้นหลายคนจะไม่รู้จักนะที่พูดพูดกันในวงการว่าติด taxing กู้ไม่ผ่านส่วนใหญ่จะเป็นพวกสินเชื่อไฟแนนซ์รถนะพวกนี้เขาจะชอบพูด อะไรแบบอย่างนี้แหละ <laughs> นะบังบูโรบ้าง เดี๋ยวจัดไฟแนนซ์ให้อะไรอย่างนี้เขาก็จะสับของเขาอะนะจับของเขาอะ จัดไฟแนนซ์บังบูโรนะบางคนหนักเดิมหนักกว่านั้นอีก ติดเครดิตยูโร <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ เอาว่ากันไปแล้วกันแต่จริงๆเขาเรียกว่าเขาอ่านว่า tracing นะฮะ tracing นะ T R A C I N G ไม่ใช่ taxing นะไม่ใช่ taxing นะไม่ใช่ taxing taxi เลยนะคือ คืออย่างนี้ หลายๆคนที่ติด tracing เนี่ยนะผมก็ติดเลย tracing ผมใช้คำนี้แล้วกันหลายๆคนที่ติด tracing เนี่ยนะครับคืออะไรนะครับ <coughs> อย่างเวลาเราจะกู้บ้านกู้รถ กู้สินเชื่ออะไรก็ตามทำบัตรเครดิตนะเวลาเราไปสมัครสินเชื่อเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีอ่าเขาเรียกว่า <coughs> ใบให้เซ็นยินยอมเช็คเครดิตบูโร นะเขาให้เซ็นยินยอมเช็คเครดิตบูโรอ่ะคุณไปยื่นกู้บัตรเครดิต <coughs> นะครับกับธนาคาร A นะเขาจะให้คุณเซ็นยินยอมเช็คเครดิตบูโรอ่ะคุณเซ็นยินยอมเสร็จคุณส่งบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement สลิปเงินเดือนไปเพื่อขอทำบัตร นะครับ พอยื่นเข้าไปปุ๊บ สมมุติด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่ไม่ผ่าน นะธนาคาร A เนี่ยมันก็จะเช็คเครดิตบูโรคุณไปเรียบร้อยแล้วว่าคุณมีประวัติอะไรยังไงมันเช็คเพื่อขอดูประวัติเครดิตบูโรคุณ ธนาคาร A ไม่ผ่านปึ้งนะต่อมาคุณเอ๊ะเหมือนไม่ผ่านวะยื่นอีกสักแบงค์หนึ่งวะยื่นบัตรเครดิตอีกธนาคารหนึ่งธนาคาร B นะก็ขอ เอกสารเหมือนเดิมเลยนะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน statement นะแล้วก็ให้เซ็นยินยอมเช็คเครดิตบูโรนะคุณก็เช็คเซ็นไปไอ้ธนาคาร B มันก็ไปเช็คเครดิตบูโรคุณ ปรากฏว่าธนาคาร B ก็ไม่ให้ผ่านเหมือนกัน นะแล้วก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะเอายื่นกู้สักที่วะ นะไปยื่นธนาคาร C เหมือนเดิมอีกนะส่งทุกอย่างครบเซ็นยินยอมให้เช็คเครดิตบูโร อ่ะก็ไม่ผ่านอีกเหมือนกัน นะอ่ะสมมุติว่าไม่ผ่านด้วยสาเหตุอะไรก็ว่ากันไปแล้วกัน นะแต่ปรากฏว่าพอคุณมายื่นแบงค์ที่สี่นะก็ไม่ผ่านอีก นะ สุดท้ายไปสุดท้ายเป็นแบงค์ที่ห้าแบงค์ที่ห้าบอกว่าโอ้ยพี่ พี่ยื่นกู้เยอะจังทำไมพี่ถึงยื่นกู้เยอะขนาดนี้อ่าไอ้ลูกค้าก็งงเฮ้ย รู้ได้ยังไงอ่ะ นะไอ้แบงค์ที่ห้าบอกคุณพี่ติด tracing แล้วแต่จริงเรียกว่า tracing นะผมใช้คำว่า taxing แล้วกัน พี่ติด tracing แล้ว เพราะว่าเนี่ยในรอบ สองสาม เดือนเนี่ยพี่ยื่นกู้มาตั้งสี่แบงค์แล้วนะเขาไม่ให้ผ่านแล้วพี่เพราะว่าพี่ติด tracing มันเยอะเกินไปเออนะ ก็พูดแล้วมันก็ติดติดติดขัดปาก taxing เขาพูดตามเขาไปแล้วกัน นะครับ คือเวลาที่คุณไปยื่นกู้อะไรก็ตามเนี่ยแล้วเช็คเครดิตบูโรเนี่ย นะ คุณยื่นธนาคาร A ปุ๊บ ธนาคาร B ไปเช็คต่อหลังจากนั้นอีกประมาณสักสองอาทิตย์มันจะเห็นในในในบูโรมันจะขึ้นเลยนะครับมันจะเครดิตบูโรมันจะขึ้นเลยนะครับว่าคุณเคยโดนธนาคาร A เช็คเครดิตบูโรไปเมื่อเมื่อไหร่ อาทิตย์ที่แล้ววันไหนเวลาไหน นะครับไม่ผ่านนะเคยยื่น A ไปแล้วยื่น B ไปแล้วนะฮะ นี่แหละเขาเรียกว่าติด tracing นะครับก็คือว่า บางธนาคารเนี่ยนะครับถ้านะครับคุณยื่น นะ กับ ธนาคารหรือสถาบันการเงินอื่นๆนะ แล้วแต่นะ สี่ครั้ง หกครั้งหรือแปดครั้ง ในรอบหกเดือนนะบางธนาคารเข้มหน่อยถ้าเกิดในรอบหกเดือนคุณยื่นกู้เกินสี่ครั้ง อันนี้ไม่เอาเลย นะ บางธนาคารหกครั้งก็ไม่เอาเลยเหมือนกัน นะธนาคารแปดครั้งก็คือไม่เอาเลยกันคือพูดง่ายคือมันจะดูว่าคือหนึ่งคุณยื่นกู้สี่ครั้งเนี่ยอาจจะไม่ผ่านเลยสักครั้งก็ได้ นะคือเห็นแต่ประวัติในการยื่นกู้แต่ไม่เห็นว่ามีประวัติการใช้วงเงินอันนี้คือเดาได้เลยว่าคุณกู้ไม่ผ่านทั้งสี่ครั้ง นะหรือกู้เซ็นเอ่อเช็คแล้วมีการยื่นกู้ไปหกครั้งแต่มีการได้รับอนุมัติสินเชื่อขึ้นมาใหม่สองครั้งอีกสี่ครั้งไม่ผ่าน นะหกครั้งเขาก็ไม่เอาหรือบางธนาคารอาจจะ อาจจะแบบอารมณ์อร่วยคือไม่เป็นไรภายในหกเดือนเนี่ยคุณยื่นกู้ทั้งหมดแปดครั้งก็ได้ไม่มีปัญหา นะในแปดครั้งที่คุณยื่นกู้เนี่ยก็จะมีผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างก็ว่ากันไปแต่ว่า การที่คุณจะขึ้น tracing เนี่ยนะครับ สี่ ครั้ง หก ครั้ง แปด ครั้งเนี่ย บางธนาคารเขาเช็คบูโรปุ๊บเขาเจอปุ๊บเขาก็ไม่เอาไม่ไม่ไม่ทำต่อเลยนะครับ คือจบตั้งแต่แรกเลยนะนะเขาบอกว่าคุณติด tracing เยอะเกินไปนะคือ เขามองว่าอะไรคือหนึ่งร้อนรนเกินไปในการที่จะยื่นกู้ นะครับร้อนรนเกินไปในการที่ยื่นกู้เพราะฉะนั้นเขาไม่เอา นะอ่ะเดี๋ยวผมมาไล่เรียงนะฮะผมเขียนเป็นหัวข้อหัวข้อไว้ นะจะมาเล่าให้ฟังเป็นหัวข้อดีกว่าจะได้ไม่ข้ามขั้นนะคือการโดนปฏิเสธสินเชื่อเพราะติด tracing มากเกินไปเนี่ย นะครับ คืออะไร tracing คืออะไรคือการเช็คเครดิตบูโร นะคือการที่คุณไปยื่นกู้ขอสินเชื่อกับธนาคาร นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดคุณเช็คเครดิตบูโรด้วยตัวเองเนี่ย มันจะไม่ขึ้นนะสมมติคุณไปเช็คเครดิตบูโรด้วยตัวเองมา สามสี่ ครั้งในรอบ สี่ห้า เดือนแล้วคุณยื่นธนาคาร A ธนาคาร A ไปเช็คเครดิตบูโรต่อจากคุณ มันก็จะไม่เห็นนะครับว่าคุณเคยเช็คเครดิตบูโรมาก่อน นะคือสรุปง่ายๆคือถ้าเกิดคุณเช็คเครดิตบูโรเองจะไม่ขึ้น นะครับให้ธนาคารมันเห็นนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเช็คเครดิตบูโรเองแล้วคุณจะได้ใบเครดิตบูโรมาบางคนเคยเห็นไหมหน้าสุดท้ายมันจะขึ้นเลยว่า เช็คเครดิตบูโรเองไปเมื่อไหร่นะแต่ว่าธนาคารเนี่ยเขาก็จะมาเช็คเครดิตบูโรเราได้เหมือนกันในกรณีที่เราเป็นลูกค้าเก่าเขาอยู่แล้วเนี่ย เขาสามารถเช็คเครดิตบูโรคุณได้แล้วก็เรียกว่าทบทวนสินเชื่อ นะสมมติคุณมีธนาคารเอ่ออยู่แล้วเนี่ยนะครับมีมีเจ้าหนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับเป็นเจ้าหนี้คุณอยู่แล้วเนี่ยแล้วเขามาเช็คเครดิตบูโรคุณน่ะทุกปีทุกปีเนี่ย แล้วเกิดคุณมีทั้งหมดห้าใบอ่ะนะครับแล้วมันขึ้นทบทวนสินเชื่อทั้งห้าใบคือทุกธนาคารเนี่ยมันมาเช็คประวัติบูโรคุณอีกรอบนึงดูอยากดูเขาเรียกว่าส่องมาแอบส่องดูคุณนะว่า คุณกับแบงก์อื่นเป็นยังไงบ้างนะกับกับแบงก์ตัวเองเขารู้อยู่แล้วแต่เขาอยากรู้ว่าแบงก์อื่นกับคุณของคุณกับเจ้าหนี้แบงก์อื่นเป็นไงเขาก็มาเช็คบูโรคุณเพื่อทบทวนวงเงินสินเชื่อสมมติคุณมีหนี้ห้าธนาคารเนี่ย มันก็จะขึ้นหมดเลยว่าห้าธนาคารแต่ว่าหมายเหตุว่าเช็คเพื่อขอทบทวนวงเงินสินเชื่อ ไอ้แบบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปยื่นกู้แล้วธนาคารที่คุณไปยื่นกู้มาเช็คเครดิตบูโรคุณเพื่อที่จะขออนุมัติสินเชื่อใหม่ไอ้แบบนี้แหละเขาถึงจะเรียกว่าติด tracing นะครับสี่ครั้งหกครั้งแปดครั้งแบบนี้มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเช็คบูโรเองไม่เป็นไรถ้าเจ้าหนี้เดิมเช็คเพื่อทบทวนวงเงินสินเชื่ออันนี้ไม่เป็นไร นะแต่ถ้าเกิด ธนาคารใหม่มาเช็ค นะขึ้นสี่ครั้งหกครั้งแปดครั้งในรอบหกเดือน ไม่เอาเลยแล้วแต่ความเข้มของแต่ละเจ้าหนี้นะ ผมเช็คล่าสุด ยู โอ บี ที่ผมรู้จักแปดครั้งได้ นะบางที่ก็สี่ครั้งบางที่ก็หกครั้งอันนี้แล้วแต่เราไปเช็คกันเอาเองแล้วกันนะว่าแต่ละแบงก์ กี่ครั้งนะครับ แต่โดยสรุปก็คือว่า tracing เนี่ยคือแบบนี้นะคือนี่แหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะยื่นกู้อะไรต่างๆนานาเนี่ย คุณต้องเน้นๆนะฮะเน้นๆละเอียดและปราณีตใช้คำนี้กันปราณีตนิดนึง นะ แต่ว่าปัญหาส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเกิด อ่ะเดี๋ยวก่อนเป็นปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเกิดผมที่บอกว่าเน้นๆและปราณีตคืออะไรถ้าให้ผมแนะนำแต่ละคนเวลาผมจะยื่นกู้อ่ะ นะสมัยก่อนผมจะรับยื่นกู้ให้คนตอนนี้ผมไม่ได้รับแล้วเพราะว่าขี้เกียจ นะครับ สมมุติว่าคุณจะกู้ซื้อบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ยเอาเป็นว่า เฟ้นมาก่อนเลยว่าปัญหาของคุณคืออะไร เอาทุกอย่างมาให้ผมดูผมดูเสร็จแล้วอันไหนอ่อนอันไหนไม่อ่อน ก็มาปรับแก้กันไปนะ แล้วดูกันก่อนเลยว่าอยากจะกู้แบงก์อะไรเน้นแค่แบงก์นี้แบงก์แรกแบงก์เดียวก่อนเลย เน้นก่อนเลยนะครับไปยื่นกู้เลย แต่ก่อนที่จะไปยื่นนี่เราต้องเนียนก่อนนะสรุปสรุปง่ายคืออย่างที่บอกเนียนเน้นและปราณีตในเอกสารและข้อมูลก่อนนะ ยื่นไปเลยครับแบงก์หนึ่งที่เราอยากได้มากที่สุดดอกเบี้ยถูกสุดแล้วไม่รู้เป็นไรชอบแบงก์นี้อ่ะก็ว่ากันไปไปยื่นกู้เลย ถ้ามันไม่ผ่าน ถ้ามันไม่ผ่าน พยายามหาสาเหตุให้ได้ว่าที่มันไม่ผ่านเพราะอะไร นะครับแล้วกลับมาแก้ไข นะกลับมาแก้ไข ไม่ใช่ ไม่ผ่านก็ดันทุลังยื่นแบงก์ A ไม่ผ่านเอาอาทิตย์หน้ายื่นแบงก์ B แบงก์ C แบงก์ D แบงก์ E ยังไงยังไงมันก็ไม่ผ่านเพราะว่าคุณสมบัติคุณมันเหมือนเดิม นะคุณสมบัติคุณเหมือนเดิมเหมือนที่ผมเคยยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนทุกครั้งที่ผมยกตัวอย่างนะอย่างที่เขาบอกว่าคุณจะเข้ามาทานร้านอาหารร้านนี้ได้นะฮะ คุณต้องใส่สูท และใส่รองเท้าแคชชูหรือเป็นรองเท้าหนัง นะคือหุ้มส้นหุ้มข้อคือแบบรองเท้าหนังอะนะครับคือเขาสมมติเขากำหนดแบบนี้แต่ถ้าเกิดคุณใส่สูทแล้วคุณใส่รองเท้าแตะ ยังไงคุณก็เข้าไม่ได้ คุณพยายามจะเข้ายังไงมันก็ไม่ให้เข้า นะไปเปลี่ยนเป็นรองเท้าหนังไปแล้วเป็นแคชชูไปแล้ว นะแต่ว่าใส่ใส่ใส่เสื้อยืดเข้าไปมันก็ไม่ให้เข้าอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากจะเข้าได้คุณก็ต้องทำตามคุณสมบัติที่เขาบอก นะเพราะฉะนั้นกลับไปดูก่อนว่าคุณสมบัติที่เราขาดคืออะไรไม่ใช่ ไม่สนใจยื่นแม่งไปเหอะยื่นไปเรื่อยๆความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นในการยื่นกู้ไม่ใช่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าคนโง่นะ <laughs> ความฉลาดในการยื่นสินเชื่อนะมันคือความฉลาด ไม่ใช่ความ ดันทุลังแล้วก็ใช้ความพยายามแบบหยาบๆคือโง่ๆไปเรื่อยๆมันไม่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการยื่นกู้ผมจะเน้นว่าต้องเน้น ละเอียดและก็ปราณีตนะยื่นกู้ไปก่อนเลยแบงค์ไหนที่เราชอบที่สุดดอกเบี้ยถูกที่สุดเลือกไปก่อนถ้ามันไม่ผ่าน ถ้ามันไม่ผ่านเพราะอะไรต้องรู้แล้วมากลับมาแก้ไขแล้วไปยื่นแบงค์อื่น นะครับคราวนี้ไม่มีปัญหานะแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ติด tracing เนี่ยคือยื่นกู้พร้อมๆกัน หลายๆแบงค์นะจะเกิดปัญหากับการที่คุณไปซื้อบ้านมือสองสมมติไปเจอโบรกเกอร์ไปเจอในหน้าที่แบบอ่อนๆนะ นะพี่ยื่นพร้อมกันไปเลยทีเดียวเพราะว่าไอ้พวกนี้มันต้องการอะไรมันต้องการความรวดเร็วมันอยากขายบ้านอยากได้ค่าคอมมิชชั่น นะไม่ว่าจะเป็นบ้านมือสองหรือว่าเซลล์โครงการก็ตามเขายื่นทันทีพร้อมกันให้คุณน่ะนะหกเจ็ดธนาคาร ถ้าไม่ผ่านพรวดเดียวคือไม่ผ่านเลยนะ นะ ผมผมเคยเจอมาแล้วนะบางคน ติดปัญหาแค่นิดเดียวแต่ว่า ไปยื่นมา เจ็ดแปด ที่แล้วอะแล้วแทบจะไม่เหลือแบงค์ให้ผมยื่นแล้วผมโอ้พี่มันแทบจะไม่เหลือแบงค์ให้ผมยื่นให้แล้วนะ นะแล้วปัญหาพี่มันคือตรงนี้แหละชัวร์นะแต่ว่ามันยื่นไม่ได้เพราะมันติด tracing นี่แหละนะในรอบหกเดือนถ้ายื่นเกินสี่ครั้งหกครั้งแปดครั้งแล้วแต่แบงค์ อันนี้ล่อไป เจ็ดแปด แบงค์ละอันนี้ก็ยังไงก็ทำไม่ได้แล้วต้องเว้นไปเลย เว้นไปเลยหกเดือนเว้นแล้วทำไงอะผมดาวเขาไปแล้วอ๋ออันนี้ก็ไม่ช่วยไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดเกิดคือเซลล์ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าหรือโบรกเกอร์บ้านมือสองหรือว่าเซลล์ขายโครงการบ้านใหม่ก็ตามหรือคอนโดก็ตาม มักจะยื่นพร้อมๆกันทีเดียวพรวดเพราะว่าอะไรมันตัดปัญหาเลยไงเอาพี่ไม่ผ่านพี่ไม่ไปไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไม่ไม่ต้องจองเสียเวลาหาคนอื่นมาแทน ไม่อยากเสียเวลาไม่อยากมาปั้นเคสอะไรกับพี่นะหรือว่าคุณไปยื่นกู้ พวกซื้อรถตามเต็นท์รถ มือสองหรือว่า ไป dealer รถป้ายแดงก็ว่ากันไปพวกนี้เขาก็จะมักจะยื่นให้คุณพร้อมๆกันพรวดเดียวเลย นะพอมันไม่ผ่านก็แก้ตัวยากแล้วนะครับ นะแต่ว่าเท่าที่เจอนะต้องเตือนกันไว้นะสำหรับเซลล์รถมือสองเนี่ย ลูกค้าผมหลายคนติด fraud นะ fraud นะ F R A U D fraud บอกว่า เขาเรียกว่าฉ้อโกง หลอกลวงนะคือพูดง่ายปลอมแปลงเอกสาร นะครับนะต้องระวังนะเวลา <coughs> เคยเจอหลายคนเนี่ยเพราะไปกู้กู้ซื้อรถมือสองเนี่ยนะหลายคนที่ผมเห็นเจอเพราะปัญหานี้แหละติด fraud เพราะว่าปลอมแปลงเอกสารไปดัดแปลงเอกสารแล้วดัดแล้วไม่เนียนเนี่ย คิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองจะเนียนแล้วแต่ว่าแบงค์จับได้นะครับ ก็ก็ซวยไปนะครับ นะนี่คือ tracing นะฮะนี่หลายคนจะงงว่าติด tracing คืออะไร นะแต่ว่าเขาจะเรียก taxing taxing นะผมก็ taxing ตามเขาด้วยนะชื่อคลิปงั้นเดี๋ยว อ่ามันจะไม่มันจะไม่โชว์ให้ใครๆเห็นนะว่า เอ่อผมพูดเรื่องอะไรผมก็ต้องพูดตามชื่อที่เขาเรียกกันนะ taxing นะในวงการเขาเรียก taxing ก็ taxing ตามเขาไป นะสรุปนะครับหากคุณติด tracing มีวิธีแก้อะไรบ้างนะข้อแรกเลย พักไปเลยหกเดือน ไม่ต้องสนใจละไม่ต้องคิดแล้วว่าจะยื่นกู้ นะ ใครไปจองรถไว้ก็ไปขอเงินคืนเอาไว้ได้ไปจองบ้านไว้ก็ขอเงินคืนให้ได้นะพักไปเลยหกเดือน สอง หาสาเหตุ มันเป็นเพราะอะไร นะหาสาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไร นะครับ หรือนะครับ เขาเรียกว่าไง อาจจะลองลองแก้ตัวดูก่อนก็ได้เช่นบางแบงค์ อาจจะอนุโลมที่ผมบอกบางแบงค์สี่ครั้งบางแบงค์หกครั้งบางแบงค์แปดครั้งอ่ะคุณก็ลองต้องไปหาดูว่ามีแบงค์ไหนที่มันรับบ้างนะครับ นะแต่บางแบงค์บอกอุ๊ยมันรับรับได้แต่พี่แต่ว่า รายได้พี่ไม่พอต้องหาคนกู้ร่วม พี่ต้องมีเงินดาวเพิ่มขึ้นเพราะว่าแบงก์อาจจะอนุมัติ แอล ที วี ให้ไม่เยอะอันนี้ก็ว่ากันไป นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่าสุดท้ายจริงๆแล้วคุณควรจะ รู้ว่าที่ยื่นไม่ผ่านเพราะอะไรนะครับแล้วก็แก้ปัญหาและเริ่มต้นเตรียมเตรียมตัวใหม่นะครับ นะอย่างที่ผมบอกการยื่นกู้อะไรก็ตามควรจะเน้นละเอียดแล้วก็ปราณีตนะคือผมมักจะ ถ้าผมดูแลลูกค้าเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคือแบบอย่าไปเร่งอย่าไปรีบนะแบบค่อยๆใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆมันต้องเตรียมตัวนะในการยื่นกู้อะไรก็ตามต้องเตรียมตัวนะครับ โอเคนะก็วันนี้ก็อธิบายคำว่า tracing นะติด tracing กู้ไม่ผ่าน คืออะไร นะคืออันนี้แหละนะ สำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ